สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด ครับ คลิปนี้มาตำลาวสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเป็นตำลาวรวมเซียนเด้อครับพี่น้องรวมเซียนหลายสำนักครับพี่น้องเนาะครับบ่ว่าจะเป็นคนภูเขาอาจารย์ผู้พี่ประกายครับผม ปู่โคราชครับ แล้วก็อีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะไปเบิ่งนำกันครับที่เด็ดในคลิปนี้ครับพี่น้อง ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทาง ตำลาวรวมเซียนครับผมน้ำเชียร์พารวยก็ขอ กราบขอบพระคุณปู่แล้วก็ขอบพระคุณทุกๆเซียนเด้อครับผม คลิปก้อนหน้านี้ครับพี่น้องเนาะก็จะมี แนวทางตัวเลขของ ตำลาวพอชนินแล้วก็ตำลาวพอไพบูลย์เด้อครับพี่น้องลงไปแล้วครับ พิจารณาเบิ่งไปนำกันครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้รวมเซียน เอา ครับเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลาครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม ตำลาวคนภูเขาวังหัน ชนแปดครับพี่น้องเนาะตัวเด่นกับตัวติดบนรางเพิ่น งวดนี้ครับ เด่นบนล่างสี่กับห้าครับสองตัวบนล่าง สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองครับ เน้นไปที่หาได้ครับพี่น้องห้าศูนย์แล้วก็ เลขติดบนล่างมีห้าหกเจ็ดครับพี่น้องเนาะ ห้าหกเจ็ด ว่างหัน แปดชนแปดครับผมแปดมาเลขออกสี่แปดศูนย์หนึ่งสี่ ครับ งวดนี้ได้ หาได้ครับผมพี่น้องเนาะชน ครับติดบนล่างห้าหกเจ็ดนี้ต้องมีให้เห็นครับ เอางวดว่างหันครับพี่น้องเนาะ พอลาดพร้าวชนศูนย์ครับผมศูนย์มาประกบกับ แปดคนภูเขา แปดศูนย์ครับวันนี้เป็นยังไงครับพี่น้อง วันนี้เอาไม้พี่น้องเบิ้งเป็น แนวทางไว้เบิ้ง โอ้วันนี้พอลาดพร้าวคุณบ่ชนครับ นี่แหละครับผม สูตรที่หนึ่งได้หนึ่งกับสองสูตรที่สองได้สี่กับเจ็ด ครับ คนภูเขามี สี่ห้า หกเจ็ดก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะสี่ห้าหกเจ็ด นี่ครับ ลอง ประกบใส่กันเบิ้งครับพี่น้องเนาะครับ ตัวเด่นหรือว่าเหล็กติดบนราง ของคนภูเขาไปประกบกับอพอลาดพร้าวหรือว่าจะเอาที่ ตัวชนนี่ครับผมหานี่ก็ได้ ไปประกบก็จะเป็นห้าหนึ่งห้าสอง ห้าสี่ห้าเจ็ดครับพี่น้องเนาะ ตำราปู่โคราชครับผม งวดนี้ครับผมปู่ให้ สี่เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าสี่ศูนย์และเจ็ดศูนย์ครับ เอาพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเนาะ ตำราปู่โคราชเลขบ่หลายคู่ครับพี่น้อง ครับว่าหันเข่าแปดศูนย์ตรงๆครับ นี่นะครับ ตำราปู่โคราช สี่เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า สี่ศูนย์และเจ็ดศูนย์ครับ ตำราปู่ขุนครับผมเลขวินเข่าหนึ่งสี่เด้อครับพี่น้อง งวดนี้เลขวิน หนึ่งสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าครับ หนึ่งสี่ห้าเจ็ดแปดเก้า ดึงเด่นมากคือสี่กับเจ็ดครับลูด สองตัวหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสี่เจ็ด ห้าหนึ่งแปดห้าเก้าสี่ เบิ้ลหนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดเจ็ด ปูเน่นหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าแล้วก็สี่เจ็ดครับ สามตัวบนสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดครับ ตำราวอาจารย์ผู้เข้าลูดสี่ครับพี่น้องเนาะงวดนี้ก็ ลูดสี่กับห้าครับผมหา หามาแรกนะครับพี่น้องเนาะหลายสำนัก สี่หกสี่ศูนย์หกศูนย์สี่ห้าสี่แปดสี่เก้า ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ครับ ตัวเน้นก็จะเป็นสี่หกสี่ศูนย์หกศูนย์ สี่เก้า ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ วิ่งลูดว่างหันเข่าที่สี่ เพิ่นให้สามกับสี่ว่างหันงวดนี้ให้สี่กับห้าอาจารย์ผู้ครับ อาจารย์เอกว่างหันตัวเด่นเพิ่นเข่า แปดกับสี่ครับพี่น้องเนาะครับ แล้วก็ชุดเต็มเพิ่นถึงเข่าเด้อครับผมเพิ่นบ่ได้ลงชุดเต็มเพราะว่ามีหลายอยู่ครับพี่น้องเนาะก็เลยตัดมาแค่ ชุดเน้น นี่ก็มาเป็นตำล่าอาจารย์เอก งวดยี่สิบเก้าพฤศจิกาครับพี่น้องเนาะ เด่นบนล่างห้าหกศูนย์หนึ่งครับ ก็จะมีห้าสามห้าสี่ห้าเก้า หกสามหกสี่หกเก้า ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์เก้า สามหนึ่งสี่หนึ่งเก้าหนึ่งครับ นี่นะครับพี่น้องเนาะ เด่นห้าหกศูนย์หนึ่ง ติดหาหลายเซียนอยู่ครับผม ว่ากันตามข้อมูลครับ ตำราพี่ประกายครับพี่น้องเนาะ สิบบนหนึ่งกับสองหน่วยบนสามกับสี่ครับ ประกบคู่หนึ่งสามหนึ่งสี่สองสามสองสี่ครับพี่น้อง สี่คู่ เน้นไปที่หนึ่งสามและสองสาม สายบนครับพี่น้องเนาะ สิบหน่วยบนเดินดีครับ เอาที่บ่ติดหาก็จะมีพี่ประกายแล้วก็มาทางเซียนกระทุ่มแบนกับบ่ติดครับพี่น้องเนาะบ่ติดหา อันนี้งวดว่างหันเพิ่นเข้า บนแปดครับ งวดนี้หกศูนย์แปด ก็จะมีเจ็ดศูนย์เก้า แปดศูนย์หก หกสี่สอง สองตัวบนล่างศูนย์หก เก้าแปด เจ็ดหก ศูนย์หนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดสอง เบิ้ลแปดแปดครับ เซียนบุรีรัมย์ครับพี่น้องเนาะ เพิ่นให้บ่หลายคู่ครับพี่น้องเนาะถือกระถือไปเลยครับผม เด่นหนึ่งรองหกครับ สองตัวหนึ่งห้าหนึ่งหกและหนึ่งเจ็ด สามตัวเพิ่นดึงหนึ่งหามาครับพี่น้องเนาะประกบ หนึ่งหนึ่งห้า สี่หนึ่งห้า หกหนึ่งห้า สองหนึ่งห้า ห้าหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งห้า เก้าหนึ่งห้า และ ศูนย์หนึ่งห้า ครับ ขาดตั้งแปดหนึ่งห้าครับผม เลขวินพ่อกันนวลลองเบิ่งได้อครับพี่น้อง เลขวินเพิ่น ศูนย์อ่ะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองครับ จับวินกันครับพี่น้องเนาะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง เอาทบทวนเลขเด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ งวดนี้ได้สี่ห้าหก ก็คือสี่มีอยู่ครับพี่น้องเนาะสี่ห้าหกนี่ ครับ ต้องมีให้เห็นหนึ่งตัว เอาลืมบอกพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมจุดถูกมือเช้านี้เอาเมื่อวานนี่ครับผมได้ สี่หนึ่งหก หกหนึ่งสี่เด้อครับผมครับสี่หนึ่งหก หกหนึ่งสี่อาถูกพระพิฆเนศครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาพิจารณาเบิ้งครับพี่น้องครับผมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ อ่าตามเล่างวดวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด ครับ เอาถ่ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปน้ำกันครับนี่ก็เป็นคลิปรวมเซียนตำลาวครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ